สังขยาหน้าฟักทองถ้วยละสิบห้าบาท ไปดูในครัวเสร็จแล้ว
ดูเฉยๆใช่ไหมแม่
ซื้อด้วย
ซื้อด้วย
เออสิบห้าบาท
คือว่า คือว่าเอิ้นมาประชุมเอิ้นมาขายของติ
จ้า
เอา
ขายของพร้อมจ้า
มีวันนี้มีกี่เมนูนะ
ก็ยังว่า ก็ยังว่าลดความอ้วน
มีเมนูเดียว
เมนู
ยังว่า
ทำเดียวด้วย
เดียว วันไหนแม่จะทำขนมถ้วยนี่หนูรอหลายวันแล้วนะนี่
ขนมถ้วยอะไร
เอาขนมถ้วยก็ใส่ถ้วยอะแม่
อ่ะไม่มีแล้ววันพรุ่งนี้ก็จะทำขนมใส่ไส้ไป
เอา หนูไปซื้อถ้วยมาให้ได้ไหม
ถ้วยแม่มีอยู่
ถ้วยแม่มีแต่แม่ไม่ทำ
แม่ไม่ทำ
ก็ยังว่าลดความอ้วนแหมแม่
เออหนูอยากกินแบบนั้นไหม
จะลดหลายมันบ่งาม
เออ เออ
จะลดหลายเนาะ
ใส่ชุดเขามันสิเหี่ยว
ไม่ใช่แม่ตอนนี้คือมันมันนั่นหัวซิบบ่ได้ก็เลยต้องลดหุ่น <laughs> ก็หมาย
ขายขนมอีกแล้ว
ทุกคนอยากกินขนมคุณแม่
สิบห้าบาทนะไปดูไปดูในซึ้งแม่เลย เดี๋ยวนี้เลย
เหมาได้นะคะ เหมาได้ไหมแม่
ได้
พี่พี่แม่แม่เหมาได้นะคะน้องๆอยากกินขนม
ไม่ไม่ไม่
ขนมอะไรนะ
สังขยาหน้าฟักทองไปเบิ้ง
สังขยาหน้าปากซองพาลูกไปเบิ้งคันคันเบิ้งเลยต้องได้ซื้อเด้
แม่น
<laughs> คันเบิ้งเลยต้องได้ซื้อ อีแม่เฮ็ดหลายปานใด
มาท้ายไม่เห็นลองเบิ่งซื้อ
อืมแม่อยากกินแต่ขนมถ้วยเพราะว่าแม่เฮ็ดมันแซ่บขนมถ้วย
สวยยังอีก
โอ้
สวยมาก
ปาดหอมห่วยเลย แม่ขายถ้วยเท่าไหร่ปะเนี่ย
สิบห้าบาท
คือขายถือแท้เออ
เอายี่สิบบาท
ขายยี่สิบมันจังซื้อขายกันง่าย
เอายี่สิบบาทก็จะเอาเอาเลย
สิบห้าบาทหาอยากหาเงินทอนอีก
แล้วอีกห้าบาทแล้ว
เอาหนูเอา มันมีกี่ถ้วยแล้วตอนนี้นะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดนี่แปดถ้วย
แปดให้หนูเลย หนูเอาเลยแปด
เอาหมดเลย เอาหมดเลยใช่ไหม
อันบ่แม่นเฮ็ดหน่อยเด้อพี่หน่อย แต่ว่าอันมันหนึ่งได้ที่ละเท่านี้ <laughs> มันเต็มแล้ว นี่ก็ทำเรื่อยๆใช่ไหมโอเค
หนูเอาไหม เอาหมดเลย
เอาหนูเอาเดี๋ยวหนูเอาไปให้เพื่อนๆกินด้วยกัน โอเค ขนมแม่ อันนี้คือล็อตแรกนะคะล็อตสองเดี๋ยวกำลังจะนึ่ง มันเต็ม มันเต็มหมอนหนึ่งที่หลายๆบ่ได้
อะไรยี่สิบบาทนะ
เมียมีผ้าถาดบ่หันใช้ผ้าถาดไปลูกที่เอาอันใช้ผ้าถาดไปก็ได้
พี่นนท์บอกขายยี่สิบบาทไม่แพง
ใครอยากให้น้องๆกินก็เหมาแม่ได้นะคะ แม่ทำเรื่อยๆเลยวันนี้ แม่บ่ฮอดตินี่เด้น่ากินมาก อ่า มาแล้ว เมื่อกี้นี่บ่ได้ยินเสียงไปเอาเลยขออยากใจแล้วนี่ปึ๊บขนมคุณแม่ค่ะ เอ้ยแถมซ้อนไหมนี่ร้านนี้นะ
มีมีมี
มีมี แต่ว่าต้องล้างมาคืนใช่ไหมนี่ไว้ค่ะ
เออต้องล้างมาคืน
โอเคค่ะ ทุกคน
เดี๋ยวเอาช้อนให้
ชึบเรียบร้อยค่ะ แล้วนี่ก็ปิดฝาแล้วก็ติดสติกเกอร์เรียบร้อยค่ะทุกคนคือตาแสบบอยังหอนๆอยู่ได้นี่ ใครสนใจนะคะ อยากลองชิมอยากอุดหนุนคุณแม่นะคะ เชิญที่มาลงเลยนะคะ ก็จะมีขนมคุณแม่แต่
เฉพาะเสาร์อาทิตย์นะ
เฉพาะเสาร์อาทิตย์แล้วก็จะอ่าแต่ละรอบกะสิขนมเวียนไป
ไอ้นั่นแหละพี่
หลายแบบหลายอย่าง
ไอ้การ์ดอะไอ้สายการ์ดอะ
หลายๆแบบเลยนะคะ ทุกคนอุดหนุนได้นะคะ